ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากทาง Facebook ของคุณจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจรได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้หมอปลาตอบกลับน้าตอเกาะกระแสดีกว่าเกาะพ่อแม่แดกฮ่าฮ่าฮ่าเงิบเงิบ ลั่นเลยกูฮ่าฮ่าฮ่าหมอปลา ไม่จำเป็นต้องเกาะกระแสเพราะหมอปลาดังคนรู้จักตั้งนานแล้วแม่สามึงน่ะยังเคยติดตามแกเลย ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนในโลกออนไลน์มาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะครับโดยคุณจักรีนะครับได้มาคอมเมนต์ไว้อีกว่าสวัสดีตอนเช้าผมเพิ่งตื่นฮ่าฮ่าฮ่า เห็นอีน้าตอตื่นเช้าวันนี้เอามั่ง ลองมาฟังความคิดเห็นจากชาวเน็ตนะครับคนแรกบอกว่ากระดูกมันคนละเบอร์กระรอกเอ๋ยบอกมันน่ะขนาดแค่กับเด็กอย่างน้องจักรมันยังแข่งสู้ไม่ได้เลย คนถัดมานะครับบอกว่าอยากให้หมอปลามาไล่ผีในตัวก็ไม่บอกแต่แต่บักผีปอบเอ้ยคนถัดมานะครับบอกว่า morning ลูกชายตีหัวไอ้แต๊ดแต่เช้าเลยนะลูกคนถัดมานะครับบอกว่าใช่จ้ะหมอปลาสุดยอดอยู่แล้ว คนถัดมานะครับบอกว่า morning ค่ะน้องจักรีได้นอนไหม คนถัดมานะครับบอกว่าตื่นเช้าจังคนถัดมานะครับบอกว่าแต่เช้าขนาดเลยนะแตรด คนถัดมานะครับบอกว่า หมอปลารวยมากๆนะเขาไม่ต้องเกาะกระแสใครหรอกมีแต่ช่วยคนฟรีๆคนถัดมานะครับบอกว่าหนุ่มน้อยเล็กพริกขี้หนู คนถัดมานะครับบอกว่าจริงหมอปลาพูดถูก คนถัดมานะครับบอกว่าคิดได้แต่แค่นี้น่ะไอ้สมองยุง กูละขำคนถัดมานะครับบอกว่าสุดๆคนถัดมานะครับบอกว่าหมอปลาดังมาตั้งแต่น้าตอยังบวชเรียนอยู่มั่งคนถัดมานะครับบอกว่าพูดถูกฮ่าฮ่าฮ่าคนถัดมานะครับบอกว่าวันนี้จักรีไปกกอกใช่ไหมจ๊ะคนถัดมานะครับบอกว่ายังไม่ได้เข้าไปดูเลยเดี๋ยวไปดูสักหน่อย ย้อนรอยคดีน้องชมพู่ผู้ใหญ่ใกล้ชิดเผยพ่อน้องชมพู่มีความขัดแย้งกับเครือญาติ มีประเด็นที่ตำรวจบุกค้น 12 จุดต้องสงสัยยาเสพติดในพื้นที่อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเพื่อหาเบาะแสคดีน้องชมพู่เพิ่มเติมก่อนหน้านี้วันนี้ทีมข่าว PPTV ลงพื้นที่หมู่บ้านมะนาวที่มีการตรวจค้นพื้นที่ 3 จุด ซึ่งมีความสัมพันธ์กับพ่อของน้องชมพู่หนึ่งในชาวบ้านที่เป็นเป้าหมายการตรวจค้นเปิดเผยว่า หลังหายตัวเคยถามพ่อน้องชมพู่ว่าเคยขัดแย้งกับใครหรือไม่ก่อนได้รับคำตอบว่ามีความขัดแย้งกับเครือญาติทีมข่าว PPTV ลงพื้นที่บ้านมะนาวซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ตำรวจกระจายกำลังค้น 12 จุดต้องสงสัยยาเสพติดเมื่อ 30 มิถุนายนที่ผ่านมา ความสำคัญของหมู่บ้านนี้คือการตรวจค้นบ้าน3หลังที่มีความสัมพันธ์กับนายอนามัยวงศ์ศรีชาพ่อน้องชมพู่โดยหลังหนึ่งเป็นบ้านของนายไพโรจน์พ่อล่ามหรือคนที่ไปสู่ขอแม่น้องชมพู่ให้กับพ่อน้องชมพู่บ้านนายหาพี่เขยที่อาศัยอยู่กับลูกพี่ลูกน้องของพ่อน้องชมพู่และหลังสุดท้ายเป็นบ้านของลูกชายนายหาซึ่งมีศักดิ์เป็นหลานชายของพ่อน้องชมพู่นายไพโรจน์สิงห์นวลพ่อล่ามของพ่อน้องชมพู่เปิดเผยว่าในวันที่ตำรวจเข้าตรวจค้น ตอนแรกคิดว่ามาตรวจค้นเพื่อหาพยานหลักฐานเรื่องน้องชมพู่แต่เมื่อถามเจ้าหน้าที่บอกว่ามีหมายค้นเรื่องยาเสพติดตัวเองจึงรู้สึกแปลกใจแต่ คิดว่าเป็นโอกาสที่จะแสดงความบริสุทธิ์ใจเพราะก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวออกมาว่าตัวเองมีส่วนพัวพันกับยาเสพติดจึงให้ความร่วมมือตำรวจ ตรวจสอบทุกอย่างซึ่งการตรวจค้นวันนั้นก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายนายไพโรจน์บอกอีกว่าตัวเองเป็นพ่อล่ามเพราะ พ่อน้องชมพู่นั้นเคารพนับถือและขอให้เป็น คนสู่ขอภรรยาให้เมื่อมีปัญหาไม่สบายใจก็จะมาปรึกษาโดยหลังจากน้องชมพู่หายตัวไปเคยสอบถามกับพ่อน้องชมพู่ถึงปมปัญหาความขัดแย้งที่อาจจะเป็นชนวนเหตุซึ่งพ่อน้องชมพู่นั้นยอมรับว่ามีปมขัดแย้งรุนแรงกับเครือญาติแต่ไม่ได้บอกรายละเอียดว่าขัดแย้งกันเรื่องอะไรบ้านอีกหลังหนึ่งที่มีการตรวจค้นคือบ้านของลูกพี่ลูกน้องของพ่อน้องชมพู่คือนางสาวดนตรีทองมหา เธอยืนยันว่าครอบครัวไม่ได้มีส่วนพัวพันกับยาเสพติดเมื่อตำรวจเข้าตรวจค้นบ้านของตนเองและลูกชายก็ยินดีให้ตรวจสอบทุกอย่างส่วนปมปัญหาความขัดแย้งระหว่างพ่อน้องชมพู่กับบุคคลอื่นนางสาวดนตรีระบุว่าถ้าเป็นช่วงที่นายอนามัยยังอยู่บ้านมะนาวก่อนมีลูกคนแรกยืนยันว่าไม่มีเรื่องความขัดแย้งกับใครเพราะเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยพูดค่อยจาแต่ตอนที่ย้ายไปบ้านกกอกแล้วจะไปขัดแย้งกับใครหรือไม่นั้นตนเองก็ไม่ทราบทีมข่าวสอบถาม พันตำรวจเอกกฤตนัยบัวพันธ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอดงหลวงซึ่งเป็นพื้นที่ดูแลบ้านมะนาวเปิดเผยว่า เจ้าของบ้านทั้ง3หลังในหมู่บ้านมะนาวที่ตำรวจคลี่คลายคดีน้องชมพู่บุก เข้าตรวจค้นในวันที่30มิถุนายนนั้นยังไม่มีประวัติถูกจับคดียาเสพติดแต่ในทางสืบสวน ทราบว่าทั้ง3บ้านมีส่วนเกี่ยวข้องและ ตำรวจเคยเข้าตรวจค้นแต่ยังไม่มีหลักฐานเอาผิดได้ สำหรับคดีน้องชมพู่ที่ยังไม่สามารถสรุปปมเหตุและตีวงผู้ต้องสงสัยได้อย่างชัดเจนผู้ช่วยศาสตราจารย์ร้อยตำรวจเอกจอมเดชตรีเมฆนักวิชาการด้านอาชญาวิทยา วิทยาลัยนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยรังสิตแสดงความคิดเห็นว่าคดีเด็กหายและถูกฆาตกรรมมีหลายคดีที่ตำรวจไม่สามารถหาพยานหลักฐานเอาผิดผู้ก่อเหตุได้จนต้องยุติการสอบสวนโดยเชื่อว่าคดีลักษณะของน้องชมพู่หากตำรวจมีพยานหลักฐานชัดเจนจะไม่ล่วงเลยมาเกือบ2 เดือน อย่างที่เป็นอยู่ซึ่งเชื่อว่าคดีนี้อาจมีขั้นตอนบางอย่างที่ไม่สมบูรณ์ อีกด้านหนึ่งวันนี้เครือข่ายเยาวชนลดความเสี่ยงและเครือข่ายนักกฎหมายเพื่อเด็กและเยาวชนออกมาแสดงออกไม่เห็นด้วยกับแนวทางการนำเสนอข่าวน้องชมพู่ของทีวีดิจิตอล2ช่องพร้อมยื่นหนังสือถึงเลขาธิการกสทช.ขอให้ตรวจสอบเรื่องนี้ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากทาง Facebook ของคุณจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจรได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ โอ้ยอีนาตออยู่เฉยๆไม่อยู่ลามปามถึงหมอปลาเก็บเงินไว้จ่ายค่างวดรถดีกว่านะครับถ้าหาเงินจ้างทนายขึ้นศาลระวังหมดตูดกูมีทนายแนะนำ เงินมึงน่ะคงไม่ถึงค่าจ้าง ทนายเก่งๆซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนในโลกออนไลน์มาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก โดยคุณจักรีนะครับได้มาคอมเมนต์ไว้อีกว่า เก็บเงินไว้เสียค่าปรับตามไฟแดงดีกว่านะครับอย่าลามปามคนละชั้นกัน ล่าสุดมันเกาะกระแสทุกคนที่เข้ามาหาลุงพลจริงๆด้วยนะกูก็โดนมาแล้วน่ะอย่าหาทำก็โดนเพจแฉก็โดนฮ่าฮ่าฮ่า ลองมาฟังความเห็นจากชาวเน็ตนะครับคนแรกบอกว่าเคยได้ยินไหมโกหกทุกวันทุกเวลาจนคิดว่าเป็นเรื่องจริงนี่คือเหตุผลที่คิดว่า ตัวเองน่ะไม่ผิดจะพูดอะไรก็ได้คนธรรมนะครับบอกว่า เข้าไปฟังในเพจมันพูดอะไรชัดเจนตรงประเด็นเน้นๆพูดเต็มปากเต็มคำชัดๆเหมือนลุงไม่เป็นหรือไง คนธรรมนะครับบอกว่า อิจฉาตาร้อนจริงๆนะ พี่ของมันพี่เขยของมันแท้ๆน่ะมันยังแขวะคนแบบนี้ก็มีนะปวดประสาท แตรดแตรด กับบักหาเนี่ยน่ะ จริงๆนะไปอบรมนิสัยสมัยเถอะคนแบบนี้น่ะทำตัวยังกับตัวเองนี่น่ะใหญ่คับฟ้าเชียวคนธรรมนะครับบอกว่าเอาอีกแล้วหาเรื่องพี่แตรดเอ้ยคนธรรมนะครับบอกว่า เล่นสักทีน่ะจะได้สงบปากสงบคำกับเขาบ้างคนธรรมนะครับบอกว่า เอามันสักทีเถอะทนเห็นปากดีมานานละ กัดแทะแซะคนอื่นไปทั่วคนธรรมนะครับบอกว่าปักธูปกลับหัวกำลังเริ่มทำงานไปเรื่อยๆนะและทำต่อไป แฮชแท็กช่วงนี้มันกับอีแม่น้องน่ะเริ่มบ้าไปแล้วคนร้ายนอนเครียดต่อไปคนธรรมนะครับบอกว่าฟ้องมันเลยค่ะหมอปลาคนธรรมนะครับบอกว่า จัดว่าร้อนรนร้อนอกร้อนใจอะไรถึงได้แซะคนเก่ง คนธรรมนะครับบอกว่าเอาไม่อยู่แล้วจริงๆคนธรรมนะครับบอกว่า มันทำให้เราหมั่นไส้จะได้เข้าไปดูมันน่ะจะได้ยอดวิวหัวหมอ คนธรรมนะครับบอกว่า มันบ้าหนักแล้วจริงๆนะคะกระรอกมันเพ้อเจ้อบ้าบอเที่ยวแซะหาเรื่องทุกคนที่ไม่เข้าข้างมันน่ะ ใครมันจะบ้าตามมันวะ พูดไม่รู้เรื่องจินตนาการไปเรื่อยเปื่อยโรคจิตขั้นรุนแรงมากประเด็นไหนที่คนปกติไม่ทำแต่กระรอกมันทำแถมปากพาหาเรื่องซวยให้ด่า ไม่เลิกน่ะจนเขาจะไม่ด่ามันละมีแต่เขาจะดักตีหัวมันละตอนนี้ฮ่าฮ่าฮ่าจะออกบ้านได้ไหมนั่น